ก่อนนี้พอตู่นก็ได้มาส่งใบขีหินเนาะหรวอว่าโคตรหินอยู่ระาบางังแม่น้ำคลองอ้อมเนาะือวยู่าอยู่กลางคลองกับ,บ่าไใดมีหินก่อนหนึ่งเนาะพออยู่กลางคลองนี่บางบริเวณโดยรอบนี่เต็มนม้ำ ตอนนี้ก็ได้มา่พออยู่ขี้หินก้อนเดียวนี่ล่ละยองมาบังนามเนาะจะสอนนามเด้ขึึนได้ขักได้แน่แท้ มื้อเช้านี่ก็ยังบ่ได้ปานใด๋เด้น้ำยังมีอยู่ประมาณมื้อนี้บ่แม่นขึ้น4-5เมตรบ่มื้อนี้ตามเพิ่นเว้ว่ามันมาแห้งๆมื้อนี้มื้อเช้าเครือข้างโคมาตอนบ่ายงมาใหญ่เสือเครืออีกเพิ่นว่า ทัอนแเม่นมำวคัวเมืองปากไล่ระวังบานโคกกระโดดในเมืองปากไล่เนาะ มึงค้อนใหม่เขียนบ่ค้อนใหม่นม่ะได้รวยๆวยได้พอน่แม่นักคอนใหม่งาใหม่พอน่าได้บแบบแห้งๆเลยเนาะ หรือว่าเป็นปล่อยเกินบ่อหนำก็ขึ้นไปเท้๋ยเราว่าเป็นน้ำพ้นเนี่ยมันก็สิบป,ปนใดตี ล่งพัวตู่ันยำยำจันนเนาะหาอยู่หา,หากินตาแบบทีีคนบันนอกใน่วนระบทเฮาใส่เวทกาง่องใส่กลุ่งไส้เนาะเพื่อปากเพื่อท่องบริหายาเพื่อขาย ครับับา่คับบ่ออาครับกับคับเพื่อขึ้นหน่อยเดี๋ยวขึ้อจะบ่มีจักบ่่บ่จักใช่ไหม อันนี้ฮะจะขึ้นเฮือได้บัดเนียขึ้นเฮือกขับเขาพัง